สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท เอ็ม ซี ซี Engineering สองพันสิบเอ็ด จำกัด และมิสฮอนสปอร์ตกราวนะครับ มาทำงานที่โรงเรียนปทุมวิไลนะครับ ทาสีตีเส้นสนามแบดมินตันและตะกร้อนะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะครับ วันนี้จะทำการตีเส้นหลังจาก สาม วันที่แล้วเราเราได้ทำการทาสีนะครับ ซ่อมแซมพื้น สนามที่เราจะทาสีนะครับ วันนี้เราจะมาตีเส้นนะครับนะครับ สีที่เราใช้คราวนี้จะเป็นสี multicolor นะครับ เพิ่ม layer ให้พื้นนะครับ มีความเกาะติดทนกับพื้น ได้ค่อนข้างดีมากและและเป็นสีที่ได้มาตรฐาน ถ้าเป็นเทนนิสก็ ไอ ที เอฟ นะครับ มาตรฐาน ไอ ที เอฟ นี่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทำการวัดแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะใช้บริการทางบริษัทเรายินดีนะครับ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ นะครับ ขอบพระคุณนะครับ